สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะได้ชมกัน เจ้าต้นนี้นะคะชื่อบอนสีบ่อเงินค่ะ นี่นะคะยังต้นเล็กอยู่นะคะ เจ้าบ่อเงินตัวนี้ยังกรัดสีไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าสวยนะคะ นี่สีแดงเริ่มมาละตรงนี้นะคะ ขอบใบก็จะเป็นสีเขียว นี่นะคะ เส้นกระดูกเขานี่ก็จะเป็นออกสีแดงๆนะคะ ถือว่าเป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะที่สวยมาก เราต้องรอให้เขากรัดสีให้เต็มที่ก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าเขาสวยมากกว่านี้ได้ขนาดไหนนะคะ นี่ขนาดว่าต้นเล็กๆนะคะ นี่ยังสวยเลย Pinmook ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เจ้าบ่อเงินนะคะ ต้นนี้บ่อเงิน สวยงามมากๆค่ะ